สวัสดีครับอยู่ผมนะครับชวน Food Car เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ในช่วงบ่ายเพิ่งตื่นนอนครับ การที่เราเนี่ย มีพี่ชายนะครับ ที่ปลูกทุเรียนมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผมเป็นถาดกันเลยทีเดียวนะครับ ผมดูดิพูใหญ่ๆสวยๆได้อานิสงส์จากพี่ชายนะครับผมนี่แล้วคุณแม่ก็ปอกไว้ให้ครับรอตื่นนอนช่วงบ่าย เฮ้ยคนเดียวเลยจัดเต็มนะครับ ไม่มีใครหารด้วย กินหมดหรือเปล่าครับเริ่มจากไหนเริ่มจากพูเล็กดีกว่า เราต้องเป็นค่อยเป็นค่อยไป ไม่โค้งไม่ฉีกอะเล่นเลย กรอบหวาน กำลังดีครับ ไม่ได้หวานมาก ดูเม็ด เม็ดก็ไม่ใหญ่ นี่เป็นปีกเลยนะผมดู ดูดิ ใหญ่ๆ กรอบอร่อย กินสุดแล้ว เขาให้มาเยอะมากเขาให้มา4 ลูก นี่ก็ลูกเดียวนะ ดูดิได้เต็มเลย ใหญ่ๆ สุดจริง มาปีเนี้ยผมเพิ่งได้กินนะผม รอกินของพี่ชายคนเดียวเลยนะครับไม่ซื้อ รอพี่ชาย แหมมันเห็นแล้วพูมันใหญ่ดิดูดิ ใหญ่บังหน้า เอาเลย กรอบหวาน ชอบที่สุดแล้วครับ ดูดิดูดิเม็ดไม่มีดูดินะครับ ดูดิครับ มีแต่เนื้อครับเม็ดไม่ค่อยมีเลย ดูครับเนื้อยังกรอบๆอยู่เลยทางตรงไม่ต้องอ้อมครับ สุด หมอนด่าแน่นะครับ อันนี้กลัวครับลุย อธิบายไม่ถูกจริงมันอร่อยมากครับ เรียนธรรมชาติเลยครับต้นนี้เหมือนเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ยาไม่ได้ฉีดด้วย เต็มเต็ม สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ไป สุดยอดครับ